สวัสดีทุกคนครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 27 กันยายนนะครับ คืนนี้เรามีนัดกันนะครับ เวลา 21 นาฬิกานะครับ หรือว่า 3 ทุ่มตรงครับลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สพาร์คนะครับก็ถือว่าเป็น 2 ทีมที่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ เหลือแค่ 2 ทีมเท่านั้นครับในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ที่ไร้พ่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับ ซึ่งเป็นสารสกัดจากกัญชงใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนหลับไม่สนิท ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้นะครับ แล้วก็ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีเลยนะครับ ตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้นะครับเหลืออีกเวลาไม่กี่วันครับ ไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ทางช่องทางนี้ที่ผมให้ด้านล่างนี้นะครับ ก็ลดจาก 1,580 บาทเหลือ 1,290 บาทนะครับสำหรับแคปซูลสูตรกลางคืนนะครับ โอเค มาพูดถึงเกมคู่นี้ดีกว่า ก็แข่งกันเร็วนะครับ 3 ทุ่มก็ถือว่าเป็นเวลาที่มันกำลังโอเคแหละ บอลจบ 5 ทุ่มก็พักผ่อนตื่นมาตอนเช้าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็สามารถไปเที่ยวไปพักผ่อนกันได้ตามอัธยาศัยนะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่1นะครับ แข่งไป 5 นัด ชนะรวดครับ ยิงได้ 11 เสีย 5 ขณะที่คริสตัลพาเลซพวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครนะครับ แข่งไป 5 นัดเช่นเดียวกัน ชนะ 2 เสมอ 3 มีอยู่ 9 คะแนนอยู่อันดับที่ 5 นะครับ ก็คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ก่อนเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกนั่นแหละ พาเลซเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ ในการดวลจุดโทษนะครับ แล้วก็คว้าโล่การกุศลไปครอบครองครับ อัปเดตทีมวันนี้ดีกว่าว่าเป็นอย่างไรครับ 11 ตัวจริงข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ลิเวอร์พูลแน่นอนหนึ่งคนที่จะลงสนามไม่ได้เลยก็คืออูโกเอกิดิเก้นะครับกองหน้าที่ไปติดโทษแบนครับ ไปโดน2ใบเหลืองในเกมเจอคาราบาวคัพในเกมคาราบาวคัพเจอเซาท์แฮมป์ตัน แล้วอาร์เน่อ สล็อตก็เฉ่งยับเลยครับ แล้วสุดท้ายเจ้าตัวก็เข้าใจแหละว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยพลาดไปแล้วลิเวอร์พูลก็ ไม่ได้จะไปปรับโทษปรับเงินอะไรของตัวเอกิดิเก้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนไปครับ นั่นคือเอกิดิเก้จะลงไม่ได้ 2 เลยก็คือโจวานนี่เลโอนี่ครับกองหลังดาวรุ่งชาวอิตาเลียนวัย 18 ปี ก็มีอาการเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าขาดนะครับ หรือ ACL นั่นแหละก็ต้องพักยาวทั้งฤดูกาลนะครับ ก็นี่คือ 2 แกนหลัก ของลิเวอร์พูลคือเลโอนี่แกนหลักไหมก็ไม่ใช่แกนหลักแต่ก็จะเป็นตัวสำรองในเรื่องของตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กส่วนอูโกเอกิดิเก้เนี่ยก็คือ ช่วงที่อีซักยังไม่ได้ฟิตอะไรเนี่ยเอกิดิเก้ก็ยืนเป็นกองหน้าตัวหลักแล้วก็ทำประตูได้เยอะมากทีเดียว โอเคนั่นก็คือเรื่องของลิเวอร์พูลครับแล้วนอกเหนือจาก2คนนี้แหละก็มี ใครอีกอะสเตฟานไบเซติชก็อยู่ในช่วงพักฟื้นหลังจากผ่าตัดแฮมสตริงนะครับก็ คาดว่าเร็วๆนี้น่าจะกลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ขึ้นมา มีชื่ออยู่ในทีมชุดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของกองหลังพอไม่มีเลโอนี่แล้วนะครับก็จะเหลือแค่เฟอร์จิฟันไดอิบราฮิมาโกนาเต้แล้วก็โจโกเมสเท่านั้นครับ ส่วนตัวเลือกอื่นๆน่ะถ้าเป็นดาวรุ่งเลยก็จะมี ลักกี้ เป็นดาวรุ่งน่าจะอายุ20 19 20แล้วก็มีอามารานาโลกองหลังอายุ18 19แล้วก็จะมีลิสวิลเลียมนะครับที่ตอนนี้ยังอยู่กับทีมนะครับ ก็ ไม่ได้ไปไหนอ่ะยังอยู่กับทีมเล่นกับ U21 ครับก็เป็นอะไรยังอยู่ในทีมอยู่ก็ถ้ามีโอกาสยังไงถ้ามีใครบาดเจ็บก็อาจจะดึงเด็กพวกนี้ลุกขึ้นมานะครับแต่ เหนืออื่นใดอย่าบาดเจ็บเลยครับเพราะตอนนี้เซนเตอร์แบ็กเหลือแค่3คนแล้วตอนนี้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ใส่ชื่อเฟเดริโกเคียซ่าไปเล่นแทนโจนี่เลโอนี่แล้วนะครับ ใน เรื่องของ11ตัวจริงอ่ะคาดว่าจะเป็นอย่างไรครับก็คาดว่าหลังจากที่อีซัก กลับมาฟิตแล้วเอริเก้โดนแบนอีซักอาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับซึ่งหน้าตา11ตัวจริงของลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้นะ แต่ก่อนที่จะไปดู11ตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตเขาพูดถึงเฟเดริโกเคียซ่ากันก่อนดีกว่าหลังจากที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเมื่อเกมกลางสัปดาห์แล้วครับและอาจจะเป็น ทางเลือกก็ได้ ในการเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า อาร์เน่อ สล็อตบอกว่านี่เป็นโอกาสสำหรับเคียซ่านะครับที่จะได้มีส่วนร่วมในเกมนี้และอาจจะได้ลงเล่นเมื่ออูโกเอกิติเก้ไม่อยู่ครับ ซึ่งหน้าตา11ตัวจริงเนี่ยที่ผมคาดว่าคงยังไม่มีเคียซ่านะเพราะเขาก็เล่นเกมกลางสัปดาห์มาแบบ90นาทีครับเรื่องของความฟิตอาจจะต้อง รอก่อน ผู้รักษาประตูก็คืออาริซงเบเกอร์ครับแนวรับคอนเนอร์แบรดลีย์ครับคู่เซนเตอร์โกนาเต้ฟันไดแบ็กซ้ายเคอร์เคส ตรงกลางเนี่ย อาจจะไม่ใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับใช้โดมินิกสโบสไลจับคู่กับไรอันกาเฟนแบก กองหน้าฝั่งขวาซาร่าตรงกลางวิสซ้ายคักโปและกองหน้าตัวเป้าก็คืออเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมองไงครับกับขุมกำลังชุดนี้ก็ผมว่าก็โอเคแหละกับการไปเยือนพาเลซ ทีนี้ความพร้อมของพาเลซล่ะเป็นยังไง คาดว่าโอลิเวอร์กลาสเนอร์นะครับน่าจะใช้ผู้เล่นที่ใกล้เคียงชุดเดิมแต่จะมีตัวหลักคนหนึ่งที่ได้กลับมาออกสตาร์ทครับ แกนหลักของพาเลซเนี่ยชุดนี้นะครับหลักๆเลยก็คือหน้าตาจะแบบเดิมเลยกองหลังเล่นกัน5คนครับเป็นระบบ3 3 3 4 2 1 3 4 2 1กำลังไล่เรียงอยู่ในหัว ก็ ไอกองหลัง5คนของเขาแข็งแกร่งมากแล้วกองกลาง2คนที่ เป็นตัวมิดฟิลด์พลังงานมิดฟิลด์พึ่งงานเนี่ยจะช่วยทั้งวิลฮิลส์แล้วก็ ราบัวตันกองหน้าตอนก่อนหน้านี้เนี่ยอิสมาลาซาบาดเจ็บตั้งแต่ช่วง กลับจากทีมชาตินะครับเขาบาดเจ็บในก่อนเบรกทีมชาติแล้วก็ไม่ได้ติดทีมชาติ ไปด้วยพอกลับมาก็ยังไม่ได้ลงสนาม2นัดแล้ว อีกคนหนึ่งคือเยเรมี่ปีโน่ได้รับบาดเจ็บเมื่อเกมที่แล้วนะครับแต่ กลาสเนอร์บอกว่าปีโน่เนี่ยมีอาการแค่แบบ เหมือนโดนปะทะที่บริเวณกระดูกแล้วทำให้แบบมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยเล็กน้อยเท่านั้นและคาดว่า เขาพร้อมครับสำหรับการยืนเป็น 11 คนแรกให้กับพาเลซวันนี้ครับรวมถึงอิสมาอิลาซาด้วยนะครับกลาสเนอร์ก็บอกว่าซาพร้อมที่จะ ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแต่จะเล่น 90 นาทีอะไรไหมอันนี้อาจจะยังไม่แต่พร้อมที่จะออกสตาร์ทซานี่เป็นตัวแสบสำหรับลิเวอร์พูลเหมือนกันนะยิงต่อเนื่องเลยใส่ลิเวอร์พูลแต่อยู่วัตฟอร์ดแล้ว พอมาย้ายมาพาเลซก็ทำแสบอีกครับ เป็นนักเตะที่ไว้ใจไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้ในที่นี้คือแบบอย่าไว้ใจเขาอย่าไปชะล่าใจเพราะมีความเร็วหาพื้นที่ดีแล้วก็จบสกอร์ได้ดีเหมือนกันสำหรับอิสมาอิลาซา หน้าตาของพาเลซนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับก็คือดีนเฮนเดอร์สันนะครับผู้รักษาประตูกองหลัง3คนครับมาร์เกอีครับมีคริสริชัสแล้วก็มีแม็กซองลากรัวสนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาเป็น มูนยอสฝั่งซ้ายเป็นทาริกมิเชลตรงกลางเนี่ยวอลตันกับฮิวส์ทุกคู่นี้ ผมโคตรชอบเลยคือเป็นมิดฟิลด์ที่แบบ มีความ ขยันแล้วก็ ทำลายเกมคู่ต่อสู้ดีนะครับแล้วส่วนแนวรุกเนี่ยก็จะมีอิสมาอิลาซายืนซ้ายครับแล้วก็มี เยเรมี่ปรีโนเป็นตัวทีมชาติสเปนนะครับยืนทางขวาแล้วก็ ชองฟิลิปมาเตต้ายืนเป็นหน้าเป้า พาเลซหน้าตาประมาณนี้ครับก็ถือว่าเป็นขุมกำลังที่ ชุดที่ดีที่สุดสำหรับกลาสเนอร์เลย ก็คือไม่มีใครบาดเจ็บแล้วชุดนี้คือปีโน่นี่ก็มาแทน ที่ย้ายไปอาร์เซนอลเนี่ยชื่ออะไรนะลืมละ เอเบริชีเอเซ่แล้วก็เล่นได้ดีนะถึงแม้เขาจะยังไม่มีประตูหรือแอสซิสต์อะไรก็ตามแต่เขาเป็นนักเตะที่มีความคล่องแคล่วสูงครับแล้วก็มีความเข้าใจเกมสูงด้วย ปีโน่นี่ผมชอบเลยผมชอบเพราะผมดูพาเลซเล่นบ่อย แล้วก็เขาเล่น2นัดอ่ะในลีกเจอกับซันเดอร์แลนด์แล้วก็เวสต์แฮมแล้วก็ โอเคเลยแล้วก็ติดทีมชาติสเปนมาแล้วด้วยสำหรับปีโน่นะครับ เรื่องอื่นๆนะครับมุมมองของอาร์เน่อ สล็อตที่มีต่อคริสตัลพาเลซเป็นยังไงบ้างครับ อาร์เนอร์บอกว่าพาเลซนะครับมีระเบียบวินัยในการเล่นเกมรับสูงมากครับนักเตะ10คนบวกผู้รักษาประตูพร้อมใจกันทำงานหนักเพื่อป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายทำประตูได้ครับ เราเห็นมาแล้วครับในเกม Community Shield ครับและ เราจะยังต้องเล่นให้มันดีขึ้นครับแม้ว่าตอนนั้นเราจะนำอยู่แต่พาเลซก็ยังเล่นเกมรับได้อย่างมีระเบียบแล้วก็มีความใจเย็นในแดนของตัวเอง และเราเพิ่งเห็นอีกครั้งครับตอนเจอกับแซมตันที่พาเลซเล่นกันแบบมี วินัยเอามากๆเลยซึ่งทำให้เราต้องเจองานยากในการที่จะเจาะพวกเขา นอกจากนี้ก็เหมือนกับทุกทีมในพรีเมียร์ลีกครับพาเลซมีนักเตะคุณภาพเฉพาะตัวครับและมีความอันตรายในการโจมตีและมาเตต้าคือหนึ่งในนั้นครับ ผู้ตัดสินวันนี้นะครับเป็นคริสคาวานานะครับก็จะมีแดนคุกแล้วก็อดัมนันเป็นผู้กำกับเส้น ส่วนข้างสนามเนี่ยจะมีแซมเอลิสันนะครับเป็นผู้ตัดสินที่ 4 ห้อง VR จะมีแมตต์ดอนเอฮิลครับแล้วก็มีคอนสแตนตินฮัตซิดาคิสนะครับคนนี้แหละคนนี้ที่เคยสอกใส่แอนดี้รูเบอร์สันด้วยนะในปี 2023 จำได้ไหม จะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย VR นะครับ ก็นี่คือเกมที่ 3 ที่คาวานาจะเป่าเกมลิเวอร์พูลครับหลังจากเคยตัดสินแล้วในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์แล้วก็เกมที่ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลที่แอนฟิลด์นะครับ รูปแบบเกมในวันนี้เนี่ยพาเลซเป็นทีมที่ pressing ในแดนตัวเองดีมากเขาจะปล่อยให้คู่แข่งครองบอลไปในแดนอีกฝั่งหนึ่งแต่พอคู่แข่งเลยครึ่งสนามเมื่อไหร่พาเลซพร้อมจะไล่บี้บทบี้ครับโดยเฉพาะอิสมาอิลา ซาร์นี่เป็นนักเตะที่ pressing แบบเข้มข้นได้ดีที่สุดเลยแล้วก็จะมี ใครอะพวก ทาริกมิเชลนี่เป็นนักเตะที่เอาชนะการดวลได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นรับหรือรุกโดยเฉพาะเกมรับเนี่ยเขา อ่านเกมคู่ต่อสู้เก่งแล้วก็ดักบอลได้ดีฝั่งขวามูนยอสก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วในการวิ่งขึ้นวิ่งลงจะมีบทบาทในเกมรุก3ตัวเซนเตอร์ของพาเลซแข็งแกร่ง เล่นได้ดีหมดเลยทั้งลูกกลางอากาศหรือลูกบนภาคพื้นเก็บกินได้หมดเลยแต่ลิเวอร์พูลก็ต้องอาศัยในการ เจาะนั่นแหละคือโดยเฉพาะผมมองว่าวันนี้ฟลอเรนเวียสจะมีบทบาทเยอะ ผมคาดหวังกับเวียสเอามากๆในเกมนี้ ในการเจาะเกมรับพาเลซ ในการยืนเป็น5ตัวเนี่ยเวลาเล่นเกมรับเนี่ย มันต้องมีลูกอะไรพิเศษพิเศษจาก playmaker ครับและเกมนี้ผมมองว่าเวียสจะโดดเด่น ในการเล่นกับอีซักเล่นกับ ซาร่าหรือว่าคักโปผมว่าเวียสจะเป็นจุดศูนย์กลาง ของการ ผ่านบอล ผมมองอย่างนี้นะ คือต้องพยายามในการที่จะเจาะเกมรับที่มันแน่นหนาหรือจะมีความ compact สูงเนี่ยคุณต้องมีนักเตะที่ มี sense บอลที่ดีในการสร้างสรรค์เกมแล้วเพื่อนๆอย่างอีซักซาร่าผมว่า sense บอลทันกัน คอยดูว่า จะเป็นแบบที่ผมคิดไหมนะผมคาดหวังกับฟลอเรนเวียสมากในเกมนี้เพราะนี่คือหนึ่งเกมที่ เราต้องให้เขาเนี่ยเฉิดฉายขึ้นมา สถิติเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เนี่ยพาเลซไม่แพ้ใคร17เกมติดต่อกันแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนเนี้ยพวกเขาในฤดูกาลนี้ก็5นัดแรกเก็บไป9แต้ม ห่างจากอาร์เซนอลเพียงแค่2แต้มเท่านั้นนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยยืนเป็นรองจ่าฝูงนะครับ พาเลซ ในการเจอกับลิเวอร์พูลต้องบอกว่าไม่ดีนะครับไม่ดีเลย ชนะเพียง1จาก16นัดหลังสุดในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับเสมอ3แล้วก็แพ้ไป12ชัยชนะนัดนั้นนัดเดียวก็คือการบุกชนะที่แอนฟิลด์เมื่อปี 2024 เดือนเมษายนครับนอกจากนี้ The Eagles ยังไม่เคยยิงได้เกิน1ประตูเลยตลอด12เกมหลังสุดที่เจอกับลิเวอร์พูลทำรวมได้แค่6ประตูเท่านั้นครับ นี่แหละศึกต่อให้พาเลซจะฟอร์มดียังไงแต่สถิติในการเจอกับลิเวอร์พูลพาเลซไม่ค่อยดี ลิเวอร์พูลชนะ9และไม่แพ้เลยจาก10เกมลีกนอกบ้านหลังสุดที่ไปเยือนพาเลซนะครับเสมอ1นัดนี่คือสถิติไร้พ่ายนอกบ้านต่อคู่แข่งรายเดียวยาวนานที่สุดของลิเวอร์พูลนะครับ ในพรีเมียร์ลีก คริสตัลพาเลซไม่แพ้เลย 5 เกมแรกของฤดูกาลเป็นครั้งแรกตั้งแต่ซีซั่น 90-91 ครับตอนนั้นไร้พ่าย10 นัดแรกและฤดูกาลนั้นพวกเขาก็จบอันดับ 3 ซึ่งเป็นผลงานที่ดีที่สุดของลีกสูงสุด จนถึงปัจจุบันด้วยของพาเลซนะครับสมัยนั้นยังเป็นดิวิชั่น 1 อยู่เลยปี 90-91 นะครับ ลิเวอร์พูลกำลังมองหาชัยชนะใน 6 นัดแรก ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยในฤดูกาลเดียวเป็นครั้งที่ 5 นะครับก่อนหน้านี้หมายถึงลีกสูงสุดแหละไม่ใช่พรีเมียร์ลีกพวกเขาเคยทำได้มาแล้วในปี 78-79 ชนะ 6 นัด 90-91 ชนะ 8 นัด 18-19 ชนะ 6 นัด 19-20 ชนะ 8 นัดโดยมีเพียง 2 ทีมแชมป์เก่าเท่านั้นนะครับที่เคยชนะรวดในเกมลีกเนี่ย ชนะรวด 6 เกมก็คือเชลซีในปี 2005-2006 และ แมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2023-2024 ซึ่งทั้งคู่ทั้ง2ทีมเนี่ยสามารถป้องกันแชมป์ได้นะครับก็คือสรุปง่ายๆในพรีเมียร์ลีกเนี่ยทีมที่เป็นแชมป์เก่าแล้วฤดูกาลต่อมาเนี่ย ชนะ6นัดแรกมีแค่2ทีมก็คือเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คริสตัลพาเลซครับไม่แพ้ใครติดต่อกันในเกมพรีเมียร์ลีก 11 นัดนะครับชนะ 4 เสมอ 7 ซึ่งเป็นสถิติไร้พ่ายยาวนานที่สุดของทุกทีมในเวลานี้ครับก็คือหมายถึงทุกทีมในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะมีพาเลซนั่นแหละที่ไม่แพ้ใครติดต่อกันนานที่สุด พวกเขากำลังมองหาการไม่แพ้ใครเป็นนัดที่ 12 ครับในลีกสูงสุดเป็นครั้งที่ 2 หลังจากเคยทำได้มาแล้วในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมปี 1990 ภายใต้การคุมทีมของสตีฟคอปเปลนะครับก็นานมาแล้วก็ปี ในช่วงนั้นแหละในช่วงยุคต้น 90 นะครับ จนถึงตอนนี้นะครับพาเลซเป็นทีมที่มี การแย่งบอลนะครับ น้อยที่สุด 19 ครั้งและกดดันในพื้นที่สุดท้ายน้อยที่สุดแต่พวกเขากลับมีความเร็วในการขึ้นเกมสูงสุดอันดับ 2 ในลีกแสดงให้เห็นถึงการศักยภาพในการพาบอลขึ้นหน้าอย่างรวดเร็ว ไอ้สถิตินี้ที่ผมบอกก็คืออย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าไอ้การกดดันพื้นที่สุดท้ายอ่ะพาเลซจะไม่ค่อย ไปไล่บี้เท่าไหร่ในแดนของคู่แข่งแต่พวกเขาจะกดดันเมื่อคู่แข่งอ่ะพาบอลขึ้นมาเลยครึ่งสนาม ไรอันกราเฟนแบร์กครับยิงไปแล้ว2ประตูจาก4เกมพรีเมียร์ลีกหลังสุดมากกว่าที่เขาทำได้ตลอดก่อนหน้านี้63นัด โดยฤดูกาล 2025-26 เขามีค่าเฉลี่ยยิง 1.8 ครั้งต่อ 90 นาทีเทียบเท่ากับฤดูกาลที่แล้วที่ โอ้ไม่ใช่ดิ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย มีแค่ 0.6 ครั้งต่อ 90 นาทีปีนี้เพิ่มขึ้นมา 3 เท่าตัวเลยครับ เทียบกันแล้วก็ คือโอกาสมันก็มีประตูสูงขึ้นแหละเพราะว่าโอกาสมันมีมากขึ้นแล้วก็ถือว่าอาร์เน่อ สล็อตเขา วางบทบาทของกราเฟนแบร์กให้มัน มีโอกาสที่จะทำประตูมากขึ้นนะครับ ชองฟิลิปมาเตต้าครับยิงมาแล้ว 29 ประตูจาก 55 นัด ในพรีเมียร์ลีกให้กับพาเลซภายใต้การคุมทีมของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ มีนักเตะเพียงคนเดียวนะครับที่ทำประตูในภายใต้การนำทีมของกลาสเนอร์ได้มากกว่าชองฟิลิปมาเดต้านั่นก็คือวาลเวกฮอสครับตอนนี้มาเดต้าทำมาแล้ว29ประตูจาก55นัดส่วนเวกฮอสเนี่ยทำไป36ประตู จาก66นัดแต่ถ้านับจำนวนนาทีต่อประตูเนี่ยมาเดต้าเนี่ยดีสุดเลยนะครับก็คือ143นาทีต่อ1ประตูนะครับ เขาถือว่าดีมากๆสำหรับ มาเดต้าภายใต้การคุมทัพของกลาสเนอร์นะครับ นับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วครับโมฮาเหม็ด ซาลาห์มีส่วนร่วมกับประตูในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว51ครั้งแบ่งเป็น31ประตูแล้วก็20แอสซิสต์มากกว่าผู้เล่นคนอื่นถึง20ครั้งซาลาห์เองมีส่วนร่วมกับประตูให้กับลิเวอร์พูลเนี่ย274ลูกนะครับแบ่งเป็น186ประตูแล้วก็88แอสซิสต์โดยตามหลังสถิติสูงสุดของการเล่นให้สโมสรเดียวอยู่เพียง2ลูกนะครับนั่นก็เป็น สถิติของเวนรูนี่นะครับที่ทำไว้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนั้นทำไป183ประตูกับอีก93แอสซิสต์นะครับ นี่คือเรื่องราวในคลิปนี้นะครับมาฝากกันก่อนที่จะดูเกมในคืนนี้เวลา 3 ทุ่มตรงนะครับก็คาดหวังว่าลิเวอร์พูลจะคว้าชัยชนะให้ได้นะครับเก็บชัยชนะในเกมลีกเป็นนัดที่6ติดต่อกันแล้วก็8เกมทุกรายการครับมาเชียร์กันดีกว่าวันนี้เพื่อนๆมาทายสกอร์คิดว่าสกอร์ออกมาหน้าไหนครับส่วนตัวผมนะผมหวังไว้ว่าขอแค่เบียดชนะก็พอครับเพราะรูปเกมมัน ไม่ได้คาดหวังว่าต้องไปยิงระเบิดระเบ้ออะไรที่เซลเฮิร์สพาร์คเลยครับก็ให้เล่นตามไป เรื่อยๆเล่นตามเกมแล้วก็ค่อยเจาะไปเชื่อว่าลิเวอร์พูลทำได้ครับในนัดนี้เลยครับ6นัดจะเป็นของเราครับ18แต้ม วันนี้หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับโอเควันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ